สวัสดีค่ะ พบกับครูแซนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่จะมาบอกเกี่ยวกับเคล็ดลับนะคะ วิธีการทำ portfolio นะคะทำยังไงให้ปังปุริเย่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะต้องมาทำความรู้จักกับ portfolio กันก่อนนะคะ portfolio ก็คือเอกสารที่แสดงความเป็นตัวตนของเรานะคะ แสดงความรู้ความสามารถนะคะ ทักษะต่างๆที่เรามีนะคะ แล้วก็ จะระบุรวมไปถึงกิจกรรมนะคะ รางวัลที่เคยได้รับนะคะ ซึ่งจะสะสมผลงานเนี่ยย้อนหลัง 3-4 ปีนะคะ แล้วก็จะต้องนำเสนอในรูปแบบของคณะสาขาที่เขากำหนดโจทย์มาค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูรูปแบบของ portfolio กันค่ะ portfolio นะคะ รูปแบบแรกจะเป็น portfolio จำนวน 10 หน้านะคะ รูปแบบที่2นะคะจะเป็น portfolio ที่ไม่จำกัดจำนวนหน้านั่นเองนะคะ รูปแบบที่3นะคะจะเป็น portfolio ที่ คณะสาขากำหนดรูปแบบหรือว่าแบบฟอร์มมาให้เราแล้วค่ะ ซึ่งการส่ง portfolio นะคะก็เป็นตามนี้เลยค่ะ เด็กๆสามารถส่ง portfolio ให้กับมหาวิทยาลัยตามที่คณะสาขาได้กำหนดเอาไว้ได้เลยค่ะ มาในส่วนของ information to study นะคะ หรือว่าเราจะต้องมีความรู้หรือว่าค้นหาข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกนะคะเราจะต้องรู้ตัวว่าเราจะสมัครในสาขาอะไรนะคะ ข้อที่2นะคะเราจะต้องรู้ว่าคณะนั้นสาขานั้นน่ะต้องการคนประเภทไหนนะคะ สุดท้ายนะคะเราก็จะต้องมาทบทวนว่าตัวเรามีงานอะไรที่จะตอบโจทย์คณะนั้นสาขานั้นค่ะ ข้อมูลควรรู้ก่อนทำ portfolio นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เด็กๆ อย่าคัดลอกผลงานของคนอื่น และนำมาเป็นผลงานของตัวเองนะคะ นั่นถือว่าผิดมากๆนะคะ และผลงานที่เข้าร่วมนะคะ ไม่ต้องใส่มานะคะ เน้นเข้ารอบนะคะ portfolio จำนวน 10 หน้านะคะ โดยไม่รวมปก และจะต้องเป็นผลงานที่สอดคล้องกับคณะสาขาที่เด็กๆต้องการจะยื่นด้วยค่ะ ต่อมามาดู best of portfolio กันบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ การ presentation นะคะ การนำเสนอข้อมูลที่ครบถ้วนนะคะ น่าสนใจนั่นเองนะคะ อันดับที่2นะคะ organization นะคะ ก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลที่ครบถ้วนนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะ rule and regulation นะคะ ก็จะเป็นการทำตามกฎกติกาหรือว่าการทำโจทย์ตามที่คณะสาขานั้นกำหนดนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ trust ค่ะ การนำเสนอข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงนะคะ มีหลักฐานชัดเจนค่ะ สิ่งสำคัญนะคะในการทำ portfolio ในครั้งนี้นะคะ เราจะต้องทำมันออกมาด้วยตัวเราเองนะคะ แล้วก็เนื้อหาจะต้องสั้นกระชับนะคะ แล้วก็จะต้องสอดคล้องกับคณะสาขาที่เราจะยื่นนะคะ โดยการใช้ภาษาอย่างเป็นทางการค่ะ Main Content นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องรวบรวมข้อมูลของเราทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วก็นำมาออกแบบวางแผนนะคะ เพื่อที่จะวาง storyboard นะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการเลือกใช้ฟอนต์ต่างๆนะคะ จะต้องเป็นฟอนต์ที่อ่านง่ายนะคะ และข้อมูลที่นำเสนอจะต้องเป็นข้อมูลจริงเท่านั้นนะ สุดท้ายนะคะ เป็นการใช้ภาษาที่เหมาะสมเป็นทางการค่ะ มาเริ่มกันที่หน้าปกเลยนะคะ โดยหน้าปกเนี่ยเปรียบเสมือน first impression ซึ่งเราจะออกแบบยังไงให้กรรมการเนี่ยอยากที่จะเปิดอ่านในหน้าต่อไปของเรานะคะ การออกแบบเรียบหรูดูดีมีรสนิยม มีชาติตระกูลนะคะ แล้วก็จะต้องมีชื่อนามสกุล คณะสาขามหาวิทยาลัยเนาะ และที่สำคัญก็คือโครงการที่เรา ยื่นนั่นเองนะคะ เราก็จะต้องระบุโครงการที่เรายื่นด้วยเนอะว่าเราอะยื่นโครงการอะไร นะคะ แล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยความสวยงามอะไม่ได้ทำให้กรรมการคัดเลือกนะ ถูกจ้านะคะ ความสวยงามของหน้าปกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำให้กรรมการคัดเลือก แต่ว่า มันเป็นหน้าแรกไง ถ้าไม่สวยเลยอึมครึมดำมืดรูปไม่ชัดเลยนะคะ กรรมการที่ไหนอยากจะเปิดอ่านถูกไหม นะคะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของชุดนักเรียนนะคะ รูปตัวเองที่เอาไปวางไว้ในหน้าปกเนี่ยก็จะต้องเป็นรูปที่เรียบร้อย แล้วก็ safe zone ที่สุดเลยก็คือการใส่ชุดนักเรียนนี่แหละค่ะ แล้วก็มีการถกเถียงกันมาว่าเฮ้ยตรามหาวิทยาลัยควรใส่ไหมนะคะ ใส่ได้ถ้าเขาไม่ห้ามนะคะ ถ้ากำหนดการหรือว่าคุณสมบัติห้ามมาว่า portfolio ห้ามใส่ตรามหาวิทยาลัย เราก็ไม่ควรจะดื้อดึงถูกไหมเราก็ไม่ต้องใส่ แต่ถ้าเขาไม่ได้กำหนดเราก็สามารถใส่ได้ แต่สิ่งที่คำนึงก็คือ จุดที่เราวางตรามหาวิทยาลัยลงไปอะค่ะ ไม่ควรเป็นด้านล่าง ควรจะเป็นด้านบน และไม่ควรจะมีอะไรอยู่ด้านบนตรามหาวิทยาลัยเลยนะคะ นั่นหมายความว่าเราอะให้การเคารพนับถือตรามหาวิทยาลัยนั้น หรือถ้าใครจะไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ห้ามนะคะ ในส่วนของคำนำนะคะ ก็ครูแซนเคยบอกไว้แล้วว่าคำนำไม่ต้องใส่นะคะ แต่จำ SOP ได้ไหม SOP Statement of Purpose อะค่ะ ที่เราจะต้องเขียนเรียงความแรงบันดาลใจคณะสาขาที่เราอยากจะเข้านะคะ ความสามารถพิเศษของเรามีอะไรบ้างเป้าหมายในชีวิต หลังจากที่เรียนจบไปแล้วเราต้องการอะไรนะคะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็เราก็จะเอามาใส่ในส่วนของแทนคำนำไปเลย ในส่วนของประวัติส่วนตัวและประวัติการศึกษานะคะ เราสามารถจัดให้มันอยู่ในหน้าเดียวกันได้นะคะ ก็คือด้านบนเนี่ยอาจจะเป็นประวัติส่วนตัว ด้านล่างอาจจะเป็นประวัติการศึกษา ซึ่งเราไม่ต้องล่ายาวมากนัก เอาแค่สิ่งที่จำเป็นนะคะ ส่วนใบปพ.1 ถ้าเขาระบุว่าอาจต้องแสดงด้วยเราก็แสดงลงไปในอีกหน้าหนึ่งได้นะคะ ต่อมาเริ่มเป็นส่วนที่สำคัญและสำหรับ portfolio นะคะ ก็คือในส่วนของกิจกรรม กิจกรรมที่เราทำมีอะไรบ้างนะคะ เราก็เรียงไปเลยนะคะ ตั้งแต่ระดับนานาชาติ ระดับชาติ ระดับภาค ระดับ จังหวัดอะไรเงี้ยเนาะระดับเขตอะไรเงี้ยก็คือเรียงตามลำดับความสำคัญไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะคะ ถ้าคณะสาขาระบุมาเลยชัดเจนว่าจะต้องมีกิจกรรมที่เป็นระดับโอลิมปิก ระดับนานาชาติอะไรเงี้ยถ้าไม่มีหนูก็ไม่ต้องส่งนะคะ เพราะว่าการส่งมันมีค่าใช้จ่ายค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนของผลงานหรือว่ารางวัลที่ได้รับนะคะ ตรงนี้ก็ควรที่จะเป็นกิจกรรมหรือว่า ผลงานหรือรางวัลที่ได้รับที่มีองค์กรรับรองนะคะ ซึ่งองค์กรนั้นนะควรที่จะเป็นมหาวิทยาลัยหรือว่าองค์กรที่ มีชื่อเสียงนะคะ และที่สำคัญเลยถ้าเราใส่ความสามารถในเรื่องของภาษาเราจะต้องมีใบรับรองด้วยนะคะ เอาล่ะ2ข้อที่เราจะต้องมาคำนึงนะคะ ก็คือถ้าเราปลอมเกียรติบัตรหรือว่าปลอมกิจกรรมที่เราเข้าร่วมมาค่ะแล้วถ้ามหาวิทยาลัยหรือคณะกรรมการจับได้นะคะ เราก็จะถูกแบ็คลิสต์เอาไว้นะคะ และถ้า GPA หรือว่า GPAX หรือเกรดเฉลี่ยเนี่ยไม่ถึงตามที่คณะสาขากำหนดนะคะ ก็ไม่ต้องส่งนะคะ ไม่ต้องสนใจแล้วก็กลับไปตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ เพื่อที่จะสอบในรอบต่อไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เราได้ไปฟังเคล็ดลับของวิธีการทำ portfolio ให้ติดในรอบที่ 1 กันแล้วเนี่ยนะคะ ทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาดูคุณสมบัติของตัวเองแล้วว่าเราพร้อมไหมนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นนะคะ ตั้งใจที่จะหาข้อมูลเพื่อที่เราจะได้ทำพอร์ตให้ตอบโจทย์กับคณะสาขาที่เราต้องการค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เคล็ดลับวิธีการทำ portfolio ทำอย่างไรให้ปังปุริเยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะครูแซนก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนเลยนะคะ ที่ เตรียมพร้อมในการที่จะทำ portfolio นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย